นับตั้งแต่เขารับช่วงต่อจากพระมารดาบนบัลลังก์แห่งอังกฤษหลังจากการสวรรคตของเธอในวันพฤหัสบดีที่วันที่ แปด กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามได้เห็นโชคลาภส่วนตัวของเขาระเบิด ตอนนี้เขาร่ำรวยกว่าราชินีอลิซาเบธที่สองมาก พระราชโอรสองค์โตในสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองหรือกษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าให้สืบราชบัลลังก์อังกฤษต่อจากพระองค์ อย่างไรก็ตามพ่อของเจ้าชายแฮร์รี่และวิลเลียมต้องอดทน แท้จริงพระมารดาของพระองค์มีชีวิตอยู่ถึง เก้าสิบหก พรรษาสร้างสถิติการครองราชย์ยาวนานถึง เจ็ดสิบ ปีในที่สุดพระราชินีอลิซาเบธที่สองก็เสด็จสวรรคตในวันพฤหัสบดีที่วันที่ แปด กันยายน สองพันยี่สิบสอง ได้รับการสถาปนาเป็นกษัตริย์ในวันรุ่งขึ้น ชาร์ลส์ที่สามจะเฉลิมฉลองสองปีบนบัลลังก์ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ในช่วงเวลานี้โชคลาภของกษัตริย์อังกฤษมีการเติบโตอย่างมาก แท้จริงแล้วความมั่งคั่งส่วนตัวของสามีของคามิลล่า ปาร์เกอร์โบเพิ่มขึ้นจาก สิบ ล้านปอนด์เป็น หกร้อยสิบ ล้านปอนด์ในปีที่แล้วหรือประมาณ เจ็ดร้อยสิบสอง ล้านยูโร อสังหาริมทรัพย์ของกษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามมีมูลค่าเพิ่มขึ้น เป็นผลให้กษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามร่ำรวยกว่ามารดาผู้ล่วงลับของเขามาก แท้จริงแล้วทรัพย์สมบัติของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองมีมูลค่าเพียง สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ในช่วงชีวิตของเธอ ซึ่งมีมูลค่าเกือบ สี่ร้อยสามสิบสอง ล้านยูโร ด้วยโชคลาภนี้พระมหากษัตริย์อังกฤษจึงอยู่ในอันดับที่ สองร้อยห้าสิบแปด จากรายชื่อบุคคลที่ร่ำรวยที่สุด สามร้อยห้าสิบ และครอบครัวในสหราชอาณาจักรเขาอายุเพียง สองร้อยหกสิบสาม เมื่อปีที่แล้ว ตามการคำนวณตามเวลาวันอาทิตย์ชาร์ลส์ที่สามจะได้รับประโยชน์จากการเพิ่มมูลค่าหุ้นของทรัพย์สินของเขา เพื่อเป็นการเตือนใจเขาได้รับมรดกที่ดินส่วนตัวของแซนดริงแฮมในนอร์ฟอล์กแต่ยังมาจากบาร์มอรัลในอเบอร์ดีนเชียร์ด้วย หลังทั้งสองเป็นของแม่ผู้ล่วงลับของเขา กษัตริย์แห่งอังกฤษร่ำรวยน้อยกว่านายกรัฐมนตรีอังกฤษฤาษีสุนาค สิ่งสำคัญคือต้องระบุว่าเฉพาะทรัพย์สินส่วนบุคคลของกษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามเท่านั้นที่ถูกนำมาพิจารณาตามเวลาวันอาทิตย์ในการคำนวณ เพราะฉะนั้นมงกุฎโดเมนดัชชีแห่งแลงคาสเตอร์ และมงกุฎเพชรไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโชคลาภของเขา อันที่จริงสิ่งเหล่านี้ได้รับความไว้วางใจจากพระมหากษัตริย์แห่งสหราชอาณาจักรเพื่อชาติ หากเปรียบเทียบกันความมั่งคั่งส่วนตัวของนายกรัฐมนตรี ริชีสุนักก็เพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์เช่นกัน โชคลาภที่เขาถือร่วมกับภรรยาของเขา อัคชาตาเมอร์ตี้ เพิ่มขึ้นจาก ห้าร้อยยี่สิบเก้า ล้านปอนด์เป็น หกร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์หรือมากกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ล้านยูโร ดังนั้นจึงสูงกว่าชาร์ลส์ที่สาม